สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ฟอร์ด รถใหม่ป้ายแดง by หน่อยค่ะ วันนี้หน่อยอยู่กับนี่เลยค่ะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ วายบอดี้ นะคะ กับรถคันนี้เลย ดี บี แอล XLT นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ คันนี้แต่งแบบหล่อๆเลยนะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ วายบอดี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งยังไงบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ กระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ มัสแตงนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกลูกแก้วเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีสามขีดให้ตรงนี้ด้วยค่ะ พร้อมไฟ daylight ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟไฟตัดหมอก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดไฟตัดหมอกนะคะ มันจะเป็นไฟวิ่งแบบนี้ค่ะ เรียกไฟสิบเมตร ไฟสิบเมตรคืออย่างละห้าเมตรนะคะ สองข้าง ส่วนด้านข้างนี่แหละค่ะ เป็น วายบอดี้ นะคะ เราก็จะตีโป่งด้านข้างออกมาค่ะ รับกับนี่แหละค่ะ คิ้วล้อ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ นี่เลยมา ล้อแม็กลายยอดฮิตเลยค่ะ ไซส์แม็กนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ลบสี่สิบ ค่ะ ลายนี้เท่มากๆเลยค่ะ เป็นของ Fox นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ คันนี้จะเน้นแบบดุดันนะคะ เราก็จะใส่ราวหลังคาให้ แล้วก็ด้านข้างจะมี roll bar ของ Outlander นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ โฟร์ wheel นะคะ เป็นรุ่นพิเศษอะค่ะ แล้วก็จะมีพิเศษก็คือจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็ wide body นะคะ มีด้านข้างให้ด้วยค่ะ รับกับตัวด้านหน้าค่ะ ทั้งชุดเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายรูปตัว C ค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ จะเป็นข้อฝากระโปรงท้ายค่ะ เป็นสัญลักษณ์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ Ford อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ มีให้เลือกหลายสีเลยค่ะ แล้วก็ตัวครอบท้ายเนี่ยค่ะ เราจะเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสติกเกอร์ตรงนี้ไว้ หรือว่าจะครอบปิดหมดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนท้ายของ Outlander ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะคันนี้ รุ่น ดี บี แอล XLT Gear Auto นะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ cruise control แล้วก็ควบคุมด้านหน้าจอนะคะ ส่วนวิทยุนะคะ จะเป็นวิทยุไซส์ แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายตะเข็บสีเทาค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ และที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรถสำหรับคันนี้หล่อมากเลยใช่ไหมคะสำหรับรุ่น DBL XLT นะคะเกียร์ออโต้ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าคนไหนอยากได้โปรโมชั่นหรือว่าอยากแต่งแบบไหน สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ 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 เบอร์นี้เลยค่ะ สามารถเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ